โครงการร้านค้า OTOP ชุมชนยิ้มเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยองค์การตลาดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ภายใต้โครงการยกระดับผู้ประกอบการ หนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์แบบบูรณาการ หรือ OTOP Plus เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน และเป็นช่องทางการกระจายสินค้า OTOP ระหว่างชุมชน และหนึ่งในสิบสาขานำร่องที่ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ได้เข้าร่วมโครงการร้านค้าชุมชนต้นแบบ OTOP ชุมชนยิ้ม ซึ่งการเข้าร่วมครั้งนี้ตำบลด่านเกวียนสามารถนำสินค้ากระจายออกสู่ร้าน OTOP ชุมชนยิ้มในสาขาอื่นๆได้อีกด้วย โครงการร้านค้า OTOP ชุมชนยิ้มตำบลด่านเกวียนได้มีพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีนายประเสริฐบุญชัยสุข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธี ภายใต้ความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนรวมไปถึงชุมชนที่ร่วมให้ความสนใจและมาร่วมงานอย่างมากมาย